หมดเอาไปขาย นั่นคือความชั่วเพราะฉะนั้นวันนี้ โอกาสดีของเราชุมชนตำบลจระเข้มาก มีโอกาสแล้ว มีเวลาแล้วที่จะมาร่วมบุญในชุมชนหมู่บ้าน
เอิ้นไผล่ะเอิ้นไผล่ะ
ร่วมบุญในชุมชนแค่เยอะ
<laughs> มามามาก็ถือพร้อมเนาะถือพร้อมถือพร้อม
มาทำบุญกัน
บ่เห็น
ตอนนี้ยังเตรียมการไม่ได้เนาะ รอแป๊บหนึ่งนักร้องเดี๋ยวจะได้ร้องกัน เพราะว่าซาวนั้นยังคลุกคลักอยู่ ยังไม่พร้อมเดี๋ยวผมก็คุยเรื่องบุญก่อน
เขาจี้เขาจี้ทางนี้ก็เป็น
เรื่องการเทศ
เป็นกาแฟ
ผมก็คุยให้ฟังแล้วตะกี้เนาะ ไปขอซอง
แซ่บบ่
และเขียนชื่อของท่าน
เวียจะมายามใดเวีย
นายกนายขอนายนั้นนั้นนั้นนายนั้นนั้นนั้น
ตอนใด
ข้าพเจ้า ได้อนุโมทนาถวายซองหนึ่งซองก็ถือว่าเป็นที่
เบิ่ง กินกาแฟกาแฟ
เขียนชื่อเฉย
กาแฟลงทานวัดเขาไปบัด
ลงไป จะเป็นเท่าไรก็แล้วแต่การเทศเขียนไป ผมเองพูดเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เขียนเลยผมก็จะเอาสักซองเหมือนกันเนาะ ร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมบุญกับเขา ที่มาใหม่ไม่รู้